อะไรอะ ถ้าคนในสตรีมอย่างเดียวสี่สี่ได้พี่ เออแต่ถ้าแบบว่าคนขาจรอะ คนขาจรพี่แนะนำให้เล่นทั่วไปดีกว่าเล่นคนเดียวดีกว่า เออ เล่นคนเดียวดีกว่า คนเยอะเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับผมครับ โอเค เราช่วยกันแชร์เลยเราช่วยกันแชร์เลยช่วยกันแชร์เลยแชร์ไปไหนก็ได้ ให้เขามาเล่นกันอะ ยี่สิบเอ็ดคนละยี่สิบเอ็ดคนละ แชร์ทุกทางแล้ว <laughs> พี่ก็แชร์ทุกทางแล้วเหมือนกัน ยี่สิบหกคนแล้วอ่ะ เดี๋ยวหลับรอ เดี๋ยวหลับรอด้วยวะ เดี๋ยวหลับรอก็มา เฮ้ยสามสิบเจ็ดแล้วสามสิบเจ็ดแล้ว ไม่มีใครเข้าก็กดเลยโอเคกดเลยนะ กดเลยนะ กดเลยนะ ไปเลยนะ พร้อมแล้วนะ แล้วใครยังไม่พร้อมวะเฮ้ย มา สามสิบเจ็ดคนตอนนี้ เดี๋ยวกูจะแคมป์ไม่ดูเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูจะแคมป์ไม่ดู นี่มีการส่งไอ้นี่ให้ด้วยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด <laughs> เอาเรื่องจัดเฮ้ย เฮ้ยย่อยก่อนนะย่อยก่อนนะฮัลโหล สามสิบเจ็ดคนนะครับนะวันนี้สามสิบเจ็ดคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ดีนะยังมีบัตรสร้างห้องนะ ไปแล้วไปก่อนเลยคนแรก เอ้ยสามสิบสี่เหรอ เฮ้ยสามสิบสี่คนว่ะ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด เฮ้ยมีคนลงด้วย เฮ้ยมีคนลงด้วย เฮ้ยไม่ได้เอานกมา เวรกรรมละ โอ้ แต่เย็นดิลูกพี่โอ้โหอะไรวะ แหม จุ๊มเหม่งจุ๊มเหม่งเอาก่อนเลยนะจุ๊มเหม่งนะจุ๊มเหม่งเปิดก่อนเลยนะจุ๊มเหม่งนะ นี่ จุ๊มเหม่งเปิดพี่ก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งยิงสิฮัลโหลอย่าเพิ่งยิงพี่สิ พี่มันหลุดอ่ะเอาเน็ตเราไม่ดีหรือเปล่า เน็ตเราไม่แรงไง ขอหนึ่งใจติดตามเด้อเอา เอา <laughs> โอ้โห ทำภาพ ผมเข้าแล้ว เอาแล้วมันสลับมันสลับคนดูไงเนี่ย มันสลับคนดูไงเนี่ย มันสลับคนดูยังไงอ่ะ เวรกรรมละ อ๋อมันหลุดเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ก็ได้ แล้วใครยิงพี่เมื่อกี้ฮัลโหล สภาพ ไม่คือแบบเป็นเชิงแนวแบบเราเราเล่นแรงเลยเออประมาณนั้นเลยนะ ยังไงได้หมดครับผมยังไงได้หมดครับบางทีบางทีบางคนเขาเล่นไฮไลท์ไม่เป็นไง อืม บางคนเขาเล่นไฮไลท์ไม่เป็นไง อย่างอย่างพี่อ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะไฮไลท์อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่ไปคนดูดีกว่ารอบหน้าเดี๋ยวพี่ไปคนดู ให้น้องๆเล่นกันไปเลย ใครที่เข้ามาใหม่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะหนึ่งใจหนึ่งติดตามนะครับผมนะ ใครที่ไม่ทันนะครับก็รอรอบหน้านะครับผมนะรอรอบหน้านะ ใครไม่ทันรอรอบหน้านะครับผมนะ เดี๋ยวเปิดให้เล่นครับผม เออใครมีที่ซื้อบัตรมั่งอ่ะ อยากได้บัตรสร้างห้องอ่ะเอาไว้เล่นกับคนดูอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นเลย ใครมีก็แนะนำกันเข้ามาได้นะ ไม่รู้จะแชร์ไปไหนละ แชร์จนแบบว่า แชร์ยังไงไม่รู้อะ จะแชร์ยังไงไม่รู้อะตอนเนี้ย รอบหน้านะครับผมนะ เดี๋ยวเปิดให้เล่นครับผม ใครที่อยู่ในไลฟ์นะครับ ก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย จะได้มีคนเล่นด้วยได้เยอะ อยากเล่นสี่สี่อ่ะ ถ้าคนมันมีมันมีน้อย มันก็เล่นสี่สี่ไม่ได้อะคนดู ถ้าคนมีน้อยอ่ะ เล่นสี่สี่ไม่ได้หรอก ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะ จะได้มีคนเล่นด้วยเยอะๆ
Double kill.
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็สอนพี่สร้างแล้วกันงั้นอ่ะ โอเคไหม เดี๋ยวเราก็สอนพี่สร้างแล้วกัน เพราะว่าพี่สร้างไม่ค่อยเป็นด้วยไม่ค่อยสร้างอ่ะห้องอ่ะ ใครที่จะเข้านะครับใครที่จะเล่นนะครับรอรอบหน้านะครับขอหนึ่งใจหนึ่งติดตามนะครับผมนะขอหนึ่งใจหนึ่งติดตามเด้อ แล้วทำไมวันนี้ เขาไม่เปิดการมองเห็นของเราเนาะ
Double kill.
ไม่พี่มีบัตรอยู่พี่มีบัตรอยู่ ช่วยกดใจกดแชร์ด้วยนะช่วยกดใจกดแชร์นะ สร้างห้องเล่นนะครับสร้างห้องเล่นนะครับนะใครที่จะเล่นก็เข้ามา
Triple kill.
สวัสดีครับพี่ชายผม ครับผมสวัสดีครับ หายหน้าหายตาไปเลยนะแบงค์ เดี๋ยวสร้างใหม่นะครับเดี๋ยวสร้างใหม่นะ รอเข้าไอ้นี่กันเลย เดี๋ยวเราก็ใส่รหัสเหมือนเดิมนะใส่รหัสเหมือนเดิมแล้วก็พอแบบว่าคนดูเข้าเข้าเข้าทุกคนแล้วอ่ะ เออแล้วค่อยแบบว่าเปิดรหัส
Dominating.
ใครวะ คือใครอ่ะ คือใครอ่ะ ผมปิดเทอมแล้วครับโอเคครับแบงค์ รหัสหนึ่งห้าสามหกเหมือนเดิมนะครับรหัสหนึ่งห้าสามหกเหมือนเดิมนะ เอาเดี๋ยวดิ งั้นเอาพี่เป็นคนดูนะโอเคป่ะ เราเพิ่มเพื่อนพี่มาเลยงั้นอะเราเพิ่มเพื่อนเพื่อนพี่มาเลย โอเค ความสนุกยังไม่จบนะครับคนดู อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะ <laughs> ขอไอดีหน่อยพี่ เดี๋ยวเราจะก๊อปเพื่ออะไรวะมันก๊อปวางอีกเครื่องหนึ่งไม่ได้แล้ว เอ้า มันก็ต้องพิมพ์มาดิเออ โอ้นี่อย่างวะ หนึ่งหนึ่งศูนย์สามสี่เก้าหนึ่งแปดแปดห้า โอ้ยวันนี้คนเข้าถึงไม่ถึงสองพันอ่ะวันเนี้ย อะไรวะวันนี้คนเข้าถึงไม่ถึงสองพันเลยเหรอ สภาพ แสดงว่าโดนปิดการมองเห็น นั่นแหละที่พยายามบอกว่าอย่าพูดคำหยาบกันนั่นแหละ สาเหตุนี้แหละ มันเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละ ที่ไม่อยากให้พูดคำหยาบอ่ะมันจะปิดการมองเห็นไง ปกติมีสองสามพันเลยนะ แต่ละไลฟ์อ่ะแต่ไม่เป็นไร อ๋อเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์แล้ว stream ใหม่ได้ปะ รอแป๊บหนึ่งได้ปะเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์แล้ว stream ใหม่ได้ปะ แต่อ่าแอปฟ้านะแอปฟ้าแอปฟ้าไม่ไม่ไม่ ไม่ลงนะแอปฟ้าไม่ลงนะโอเคปะ แอปฟ้าไม่ลงนะ ลงแต่แอปแอปดำนะเดี๋ยวเข้ามากันใหม่นะ